น
ล้อเล่นล้อเล่น ตลก เว็บ
ไปเอามาดิ
ก็อยู่นี่อยู่นี่ ถุงเท้าของใคร ของหนูบัตเตอร์ มีสองอันใช่ไหมไม่ต้องกิน
กิน
ไม่ให้กิน
กิน
ต้องขอน้ำลายด้วยไหมไม่ต้อง สามนาทีอะ
เมื่อวานพี่สุดสองนิดๆเองอะจ่ายสองครึ่ง
เคนเยอะ พี่ฟังช่วยด้วย
โสโครกกันวะช่วงนี้
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับป้า เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ล้อเล่น ไอ้สกปรก
อย่า
ไอ้สกปรก ทำไมสกปรกแบบนี้
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
นี่ลงทุนเอา คุณเล่นจริง
เวฟยังเนี่ยเฮ้ยเหี่ยวเวฟกี่นาที สองเหรอ สองหรือสาม สองเท่าไหร่
ของหนู
โอ้ยครูจำไม่ได้
นั่นจะเป็นสิวเข้าใจว่าดูแน่นสกปรก
โอ้โห
ช่วยด้วยค่ะ
ใครเล่น ใครเล่นก่อน
พี่เล่นก่อน
โอ้โหได้เลยเฉยเอาถุงเท้า
หนูเดินผ่านแล้วก็ถุยน้ำลายใส่แล้วก็มาอย่างเงี้ย ทำไมเป็นคนแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งนาทียังไม่ป่องเลย
เอาไปวางได้แล้วอย่ามา สกปรก
วางไปแล้ว
ไม่ทุเรศอย่างนี้
เอามือออกมา
ไม่ ไม่ ออกไป
เอามือ
ลำคาญออกไป ไอ้คน
เอามือออกมา
เนี่ยเขาเห็นแม่หนูนั่งงงแล้ว
งงอะไร
ไอ้
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
โคตรน่าเกลียดเลยไม่ต้องพกไว้ด้วย ถ้าจะพกอะโคตรสกปรกเลย วางอีบ้า
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
อะไร อะไร อยู่นี่มันอยู่นี่ น้องชายเว็บป๊อปคอร์นแล้วนะ น้องชายเว็บป๊อปคอร์นแล้ว
เดียด
ตัว โดนไล่เหรอ
ให้มาซ้อมในบ้าน ละเลย
มามา ไปไปเฮ้ยทีมอื่นทีมไหนไปข้างนอกไป
ของหนูตรงนี้
บ้าเอาพี่นางก่อนไปนู้น
ไอ้ของหนูตรงนี้ไง
อาร์ตลากไอ้นี่มาดิ
ของกินด้วย
นั่ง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 เรียงตัวเล่นเลยไอ้ไอ้ตายอยู่ตรงนู้นตายอยู่ตรงนู้น
ก่อน
กินอะไรเขาให้ซ้อมตอนนี้
ไปไปไปไหม
เฮ้ยแต่นี่ของหนูกับพี่กระต่ายไง
ไป
ไม่รู้ไม่รู้
อย่าไปตัวหนึ่งผม
ไอ้อยู่ตรงนู้น เอาเรียงตัวเล่นเลย
อย่าไปดิ
เย่
กินอยู่โรงหนังวะ
ของหนูกับของพี่กระต่ายไงแบ่งกัน
กินไม่อยู่โรงหนัง
ปึ๊บ
เขาเอียงอย่างนี้ซะด้วย เรียบร้อยเลยล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมพี่ทุกท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณปรบมือนะครับขอบคุณทีมแรกที่เล่นกันไปแล้ว
เจ้าของอยู่โอ้ยเดี๋ยวเจ้าของ
ฮะ
ทิ้งไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะขึ้นทีมแรก
เดี๋ยวเขาต้องจัดให้เรา
เออ เล่นปึ๊บ
ขอบคุณครับ
สองเลยเนี่ย อืม
เอาหมอน
ไอ้นี่
ไอ้นี่ก็
น่าทะลึ่งว่ะ
เอาไป
อะไรแบบนั้น เอาเป็นรถแข่งแล้วไอ้
ไอ้ทำนิ่งเลยชอบมอง
ตลกว่ะ
เลยตัวดีเลย
อ้าวคนอยู่เฉย
ไปกินดิ
น้องชายไปซ้อมถือถ้วยไปด้วยเลยเดี๋ยวโดนดุเขาเรียกซ้อม
ไป สวัสดีครับสวัสดีนะครับขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณท่านเลยนะครับ
ๆขอรับ
นี่คือทีมงานของพวกเรา
อือหือ
ฮะ
นะครับ เข้าลงนักเรียนเลยไหม
ไม่
อืมผมว่าเข้าพี่เลย
ถ้านักเรียนแป๊บเดียวเอง
อืมพี่เร็วดิ
เขาเล่นแค่สิบสองนาทีถ้าเล่นน้ำยืดยาวเลยเว้ย
เรียน
เออ
ไม่เป็นไรเล่น
สิบสอง
ตับนักเรียนยาวมากเลยนะ
เล่นยาวไปเถอะ
ฮะ
นักเรียนอยู่อะไรมันอยู่สามอันเอง
แต่ไม่เคยเล่น
ถ้ามากมันเฝือไอ้ถึงเข้าใจปะ
ใช่
นักเรียนมีอะไรบ้าง
โอ้โห
เดี๋ยววางแล้วถีบไว้ดีกว่าพี่บ้าน
ยาวก็ที่เราเล่นเป็นชั่วโมงป่ะ
สุภาษิตยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยน่ะ
วางแล้วถีบไว้ดีกว่า
โอ้สุภาษิตด้วยเหรอ
เออ
เออมือคนละมือเป็นเงี้ย
ถึงบอกเข้าเรียนได้ไหม
ได้
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
ก็คือเรารากฐานตึก ตึกและเสาคือเออบ้าน รากฐานของตึกคือเสาและอิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษา
ครับ
เราจะรู้ว่าพวกเราได้มีการศึกษากันหรือเปล่า
ฮะ
ทุกคนมีการศึกษานะครับ
มีครับ
งั้นเรียงแถวนะครับสูงอยู่สูงต่ำอยู่ต่ำทุกคนจัดแถว ตอนนี้ก็ไต่อยู่หัวนะลูกนะ แนมแนมแนมทุกคนจัดแถวดีแล้วครับแหมมันอยู่ในตรงนี้
ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
อ่าหนูอยากสูง
อ้าม
มันอยู่ไหนนู้น
อืม
หัวคว่ำ
หรือว่าเรียงลำดับตามความหน้า เรียงลำดับตามหน้าตาดีไหม
อืมได้
เออชัดกว่า
เรียงลำดับ
ใครไม่อยู่หัว
เรียงลำดับตามหน้าตาดีครับใครหน้าตาดีอยู่วะใครก็เรียนอยู่ครับ แนมแนมแนมนะทุกคนจัดแถวเรียบร้อยนะครับดีมากเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้อ่ะหนูสวยที่สุด เดี๋ยวอยู่บ้ามาอยู่หานู่นโอ้โหใจร้าย เสร็จปุ๊บเดินไป